ผลการเลือกตั้ง2ครั้งมันบอกเราปี 2562 เนี่ยเพื่อไทยชนะนะฮะผมเปรียบเทียบให้คู่ศัตรูกันเนี่ยนะที่คู่แข่งทางการเมืองจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะฮะแต่ต้องจะเป็นศัตรูถาวรกันละทางการเมืองเนี่ย เพื่อไทยนี่7 ล้าน 8อนาคตใหม่6
ครับ
ล้าน3 และตอนนั้นเพื่อไทยยังหลงระเริงอยู่ว่าใน6
ครับ
ล้าน3เนี่ยเป็นของไทยรักษาชาติที่ถูกยุบไปและไปอยู่ที่นั่นประมาณล้าน5ถึง2ล้านนะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยจริงๆเขาควรจะได้เกิน9ล้าน
ครับ ครับ ใช่ครับ
อนาคตใหม่ตอนนั้นควรจะได้แค่5ล้าน
แล้วเขาก็มองว่าเป็นเรื่องกติกาด้วยนะฮะเพราะว่า7
ต่ำกว่า ครับ
ล้าน 8เนี่ยทำให้เขาไม่ได้สสเขตไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์เลยได้แต่เขตนะฮะแต่อนาคตใหม่เนี่ย81ที่นั่งเนี่ยเป็นเขตบวกปาร์ตี้ลิสต์ถึง 50นะฮะใช่ครับ
ใช่เขตน้อยปาร์ตี้ลิสต์เยอะ
ครับ
ทีนี้มาพอถัดมา4ปีเนี่ยกับตลปัด
ครับ อืม
ก้าวไกลชนะทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ครับ
และก็ดูนะคะแนนก้าวไกลนี่14ล้านนะปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทยเนี่ย 10 ล้าน
ครับ 10 ล้าน ครับ
11ล้านละกลมๆนะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามันห่างกัน3ล้านกว่า
ใช่ครับ
นะครับผลการเลือกตั้งที่ระยองสดๆร้อนๆสะท้อนว่า
ครับ มันก็สะท้อนได้เหมือนกัน
คะแนนนิยมก้าวไกลเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรนะเพราะว่า ถ้าดูการเลือกตั้งระยองเขต3สมัครกัน3คนเนี่ยก้าวไกลได้ 39,000 ใช่ไหม
ใช่ครับตอนเลือกตั้งใหญ่14พฤษภาเนี่ยได้ 29,000 นะฮะนี่ได้มาอีกหมื่นนะฮะ
ใช่ นะ เนี่ยดูอะได้ 39,000 ชนะประชาธิปัตย์
ครับ
13,000 นะ
ครับเพื่อไทย
ย้อนไปดูปี 62 เป็นไงครับ
ครับ ปี62เนี่ยตอนนั้น คุณสาธิตปิตุเตชะครับที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ 31,000เขต3คือคุณธาราปิตุเตชะครับประชาธิปัตย์
ครับ ครับเอาเขต3เนี่ย เขต3 เนี่ย ครับ
29,000
ขณะที่คุณอำนาจศรีแสงเนี่ย
ครับ
ก้าวไกลนี่แพ้นะ
ใช่ครับ
วูดวิด 26,000 ใช่ไหมแต่คราวนี้ชนะเลย
ครับ ชนะตอนที่ชนะตอน14พฤษภาเนี่ยชนะ
ครับ
ประชาธิปัตย์ถึง 15,000 นะครับ
ตอนนี้ก็ชนะ 16,000
ใช่นี่เพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกนะครับ เพื่อไทยไม่กล้าส่งอ่ะ
ไม่กล้าส่งใช่ครับ
เพราะเขาไม่ใช่เขาโอกาสไม่ได้อยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับก็เลยไม่ส่งนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรค
ครับ
นะครับแต่ยังถูกพรรคตามนี้สส
ครับ
ว่าไงครับกับชัยชนะครั้งนี้
บอกว่าสามารถอนุมานได้ว่า 11,000 คะแนนที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนจึงขอต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลนี่เป็นแนว
อ๋อ
FC นิยมชัดเจนเลยนะฮะ
FC ก็เนี่ยได้ FC เพิ่ม
ครับ
เหมือนกับคุณพิธาบอกว่าฉันได้ FC เพิ่มอีก 11,000 คน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
และก็คิดว่า FC นี้จะอยู่กับเขา
ครับเนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นพรรคของมวลชนจะสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆ
ครับ นั่นแหละ
และจะเป็นโมเมนตัมทางการเมืองฮะนี่คือกระดุมเม็ดแรกที่กลับ
นะ ครับ
ในหลังตั้งแต่หลังเลือกตั้งมานะครับ
คุณพิ ธานี่มีกระดุมเม็ดแรกหลายอันนะ
ครับ
เนี่ย ที่เอามาให้ดูเนี่ยสะท้อนความคิดของคุณพิธาและพรรคก้าวไกล
ครับ
ว่าเขาจะต่อไปเนี้ยสะสม FC เพื่อจะสะสมชัยชนะและเขาหวังว่า
ครับ
เท่าที่คุยนะ เขาหวังว่าปีแรกได้ 80 ครั้งแรกเลือกตั้งครั้งแรกปี
ครับ
62ปีนี้ได้
ใช่ครับ
151 ปีหน้า
ครับ
250 ไม่ใช่ปีหน้าครั้งหน้า
เกินขึ้น ครั้งหน้าเกินครึ่งนะครับ
250 เพราะฉะนั้น 250 และครั้งหน้าสว มี ส่วนไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีส่วนในการโหวตนายกแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปง้อใครเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
ครับ
นั่นแหละชัยชนะของก้าวไกลคือตรงนั้น
ใช่ครับ
แต่ก้าวไกลก็มีอุปสรรคนะ
ครับ
อุปสรรคก้าวไกลมีอะไรบ้างครับ
ครับคดียุบพรรคครับซึ่งยังคาอยู่แล้วก็บอกว่าเนื้อหาแรงด้วยนะครับก็คือเรื่องการเสนอแก้มาตรา112 นะครับ
เท่าที่ ต้องไปลุ้นเอาประมาณปลายปีหรือต้นปี
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็คดีหุ้นของคุณพิธาอันนี้ที่พี่ช้างบอกไปแล้วว่ามีการเลื่อนรอบที่2แล้วนะครับ แล้วก็ต้องสู้กับการรวมพลังของพรรคอนุรักษ์นิยมทั้งในและนอกสภาเพื่อสกัดกั้นก้าวไกล
ถูกต้อง
นะครับ
นะครับเพราะตอนนี้เขารวมกันแน่ๆ
ครับแล้วก็สู้กับความเป็นเอกภาพภายในพรรคและก็ FC ที่ปไตยที่พี่ช้างบอก
ก็ผมบอกแล้วนะ
ครับ
ในพรรคก้าวไกลไม่ได้มีความเป็นเอกภาพนะ FC เขาก็ไม่ได้เป็นเอกภาพเพราะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
FC ต่างคนต่างคิด
ครับ
นะฮะแล้วก็ในพรรคเองเนี่ยเท่าที่ผมทราบจากการวิธีการทำงานของสสก้าวไกลเนี่ยไม่ได้คิดเป็นหนึ่งฮะ
ครับ
บางมตินี่ออกมาไม่ได้ฮะถกเถียงกันนาน
ใช่ฮะ ต่างคนต่างคิดครับ
ต่างคนต่างคิดนะครับทุกคนมีของ
ครับ
<laughs> ต้องบอกงี้นะแต่ก้าวไกลนะ เพิ่งรอดเรื่องของยุบพรรคมาอันหนึ่งใช่ไหม
ครับใช่ครับเรื่องแบ่งแยกดินแดนครับศาลรัฐธรรมนูญตีตกไปแล้วนะครับ
ครับ จะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของ Neo Conservative
ครับ
นะฮะใหม่เดิมเนี่ยภาพของเพื่อไทยเนี่ยนะไม่ใช่ Conservative
ครับ
นะแต่ตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างจะเป็น Conservative แต่เป็น Conservative เชิง Neo
ครับ
เพื่อที่จะ รวบรวมคน
ครับ
สู้กับคนรุ่นใหม่
ครับ
ที่เป็น มาร์กซิส
ครับ
นะก้าวไกลเนี่ยเป็นภาพของ Neo Marxist ค่อนข้างชัดนะฮะ
ครับ มากขึ้น
จะสู้กันอย่างนี้ครับในทางทฤษฎีและเราจะเห็นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
ครับ ครับ เริ่มแล้วฮะ
แต่ว่าเราจะเห็นผลลัพธ์นะว่า
ครับ
ระหว่าง Neo Conservative กับ Neo Marxist เนี่ยใครจะชนะเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ